ไปดูเรื่องปฏิบัติการทวงคืนผืนป่านะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ได้สนธิกำลังกันกว่า 150 นายค่ะเข้ายึดคืนพื้นที่ป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงห์ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่ติดอยู่กับเชิงเขาภูสิงห์ที่ตำบลนาสิงห์อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะคะหลังจากพบว่ามีชาวบ้านบุกรุกเข้าไปปลูกต้นยางพารากว่า 611 ไร่ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพันเอกโคสิทธิ์พงษ์นินเอกผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬพันเอกวิชัยมานศรีรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรจังหวัดบึงกาฬนายนพดลจอมเพชรในอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬค่ะได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสาสมัคร เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานกรมป่าไม้สนธิกำลังกันกว่า150 นายนะคะเข้าปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าในพื้นที่พิทักษ์ป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงห์ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดอยู่กับเชิงเขาภูสิงห์นะคะหลังจากพบว่ามีชาวบ้าน บุกรุกเข้าไปปลูกต้นยางพาราเต็มพื้นที่ 611 ไร่ค่ะส่วนต้นยางพาราที่ชาวบ้านลักลอบเข้าไปปลูกนะคะทางพันเอกวิชัยมานศรีก็บอกว่าเจ้าหน้าที่จะต้องตัดโค่นต้นยางพาราทั้งหมดในพื้นที่แล้วก็ยึดคืนตามระเบียบของกรมป่าไม้ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้นะคะก็ดูแล้วเรียบร้อยดีค่ะเพราะว่าไม่มีการต่อต้านเนื่องจากที่ผ่านมาทางจังหวัดได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องมาหลายรอบแล้วก็ถือว่าดำเนินตามกฎหมายทุกประการจะไม่มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าการทวงคืนป่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปตามคำสั่งของคสช.ก่อนหน้านี้ด้วย
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญด้วยนะครับในการที่ไปทวงคืนผืนป่านะครับหลังจากมีหลายจุดหลายจังหวัดนะครับที่เข้าไปบุกรุกนะครับอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่ล่าสุดที่บึงกาฬนี่ก็ไปสร้างเป็นปลูกต้นยางกว่า600ไร่เลยทีเดียวนะครับ